กว่า 50 ปีกับการส่งเสริมผลงานคุณภาพสร้างสรรค์ในวงการบันเทิงไทย ทั้งศิลปิน ดารานักแสดง รายการโทรทัศน์ ละคร ข่าว นิตยสาร หนังสือพิมพ์ สื่อสร้างสรรค์อีกมากมาย และยังคงสานต่อปณิธานที่มุ่งมั่นให้วงการบันเทิงไทย มีคุณภาพมาตรฐาน เพื่อนำผลงานเผยแพร่สู่ประชาชนอย่างเต็มประสิทธิภาพ โดยนายชาตรีศรียาภัย นายกสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทย
สวัสดีค่ะ พบกับโมโม่เป็นประจำทุกสัปดาห์นะคะ ในรายการ Asia Morning รายการสารคดีท่องเที่ยววาไรตี้ ที่จะให้ทั้งความรู้ ความสนุกสนาน และความบันเทิง ตลอดจนแหล่งท่องเที่ยววิถีไทย ชมประเพณีท้องถิ่น แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ แหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม ตลอดจนแหล่งชิมช็อปต่างๆ แต่วันนี้ทางรายการจะพาไปที่ไหนนั้น เราไปชมกันเลยค่ะ
สัปดาห์นี้ทางรายการ Asia Morning จะพาไปร่วมกิจกรรมปลูกป่าชายเลน ที่จังหวัดสมุทรสงคราม ซึ่งตัวแทนจากนานาประเทศได้ร่วมกันทำกิจกรรมนี้ขึ้น เพื่อร่วมฟื้นคืนธรรมชาติป่าชายเลนจังหวัดสมุทรสงคราม มีภาคประชาชนชาวไทย ชาวบ้านในพื้นที่ และเยาวชนเข้าร่วมจำนวนมาก โดยนัดหมายกันที่สถานีขนส่งเอกมัย เมื่อทุกคนมาพร้อมหน้า ก็ได้ขึ้นรถบัสของคณะเดินทางไปบ้านคลองโคน จังหวัดสมุทรสงคราม พื้นที่ทำกิจกรรมปลูกป่าในครั้งนี้ค่ะ
เธอรู้บ้างไหม ว่าชีวิตคนเราทุกคนก็เหมือนเส้นทางที่ยาวไกล อยากบอกเธอด้วยหัวใจ ว่ามีเรื่องดีๆที่รอให้เธอได้เจอตั้งมากมาย หากเธอมองออกไปจะพบดินแดนกว้างใหญ่ มีภูเขาทะเลต้นไม้สายน้ำและพื้นทราย มหัศจรรย์เมืองไท ยจะไกลหรือใกล้ แค่เพียงได้เริ่มเดินทางออกไป มหัศจรรย์เมืองไทย สิ่งเหล่านั้นรออยู่ เธอจะไปกับฉันไหม และเธอจะพบอะไร พบอะไรมากมาย
ป่าชายเลนบ้านคลองโคน อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงคราม ซึ่งปัจจุบันคาดว่ามีเนื้อที่ป่าชายเลนประมาณ 600 ไร่ ความอุดมสมบูรณ์จากทรัพยากร แนวชายฝั่งเริ่มเปลี่ยนแปลง ซึ่งการฟื้นฟูดังกล่าว ศูนย์อนุรักษ์ป่าชายเลนคลองโคนดำเนินการพัฒนาธรรมชาติให้กลับมาอุดมสมบูรณ์อย่างต่อเนื่อง และครั้งนี้ตัวแทนจากนานาประเทศ ประกอบด้วย ตัวแทนจากสถานทูตเยอรมัน เคนยา เนเธอร์แลนด์ ตลอดจนนักกิจกรรมด้านอนุรักษ์ธรรมชาติ อาทิ นางสาวมาริยาพูลเลิศลาภ มิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สปี 2560 อาจิรภาซาบีนาไมซิงเกอร์ หรือซาบิดาเดอะเฟส พร้อมด้วยนักอนุรักษ์ธรรมชาติ ตลอดจนประชาชนที่ให้ความสำคัญกับธรรมชาติ ร่วมขับเคลื่อนโครงการ ปลูกป่า ปลูกรัก ปกป้องโลกวันนี้ เพื่ออนาคตที่ดีของเรา เดินหน้าปลูกต้นไม้เชิงพหุภาคี เนื่องในวันอนุรักษ์ป่า 2565 ซึ่งมีผู้เข้าร่วมกว่า 100 คน พร้อมนำต้นโกงกาง 3,000 ต้น ปลูกตามพื้นที่ป่าชายเลน
อยากบอกเธอด้วยหัวใจ ว่ามีเรื่องดีๆที่รอให้เธอได้เจอตั้งมากมาย หากเธอมองออกไปจะพบดินแดนกว้างใหญ่ มีภูเขาทะเลต้นไม้สายน้ำและพื้นทราย มหัศจรรย์เมืองไทย จะไกลหรือใกล้ แค่เพียงได้เริ่มเดินทางออกไป มหัศจรรย์เมืองไทย สิ่งเหล่านั้นรออยู่ เธอจะไปกับฉันไหม และเธอจะพบอะไร พบอะไรมากมาย เธอเชื่อบ้างไหม ว่าจุดหมาย ในการเดินทางนั้นมีความหมายมากเท่าไร และยังมีความสุขใจ จากรอยยิ้มและเสียงหัวเราะใน
หลังจากทำกิจกรรมปลูกป่ากันเรียบร้อยแล้ว มีการเลี้ยงอาหารกลางวัน เป็นอาหารวีแกน และ plant-based food อาหารที่ดีต่อสุขภาพ และไม่เบียดเบียนสัตว์ทั้งหลาย อเล็กซานเดอร์ แลง ตัวแทนจากสถานทูตเยอรมัน ประจำประเทศไทย เปิดเผยว่า รู้สึกยินดีที่หลากหลายประเทศ ให้ความสำคัญกับการฟื้นคืนพื้นที่สีเขียว แนวชายทะเลของไทย ซึ่งทะเลในพื้นที่ดังกล่าว เต็มไปด้วยระบบนิเวศของสัตว์น้ำทะเล และป่าชายเลนถือเป็นธรรมชาติแวดล้อมที่สำคัญในการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิต การฟื้นคืนธรรมชาติเชิงอนุรักษ์ จะทำให้ธรรมชาติคงอยู่ และกลายเป็นมรดกทางธรรมชาติสำหรับสิ่งมีชีวิตสืบไป นาเดียหลิน ภาคประชาชนไทยรักธรรมชาติ ระบุว่าการเข้าร่วมฟื้นคืนป่าชายเลนครั้งนี้ สร้างความตระหนักรู้และปลูกจิตสำนึก เพื่อถ่ายทอดให้ประชาชนทุกคนให้ความสนใจในการฟื้นฟูธรรมชาติสำหรับต้นไม้เหล่านี้ไม่ใช่เพียงจำนวน 3,000 ต้น แต่การปลูกจิตสำนึกจะทำให้มีการปลูกป่าเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนกลายเป็นต้นโกงกางนับไม่ถ้วน และเกิดป่าชายเลนเพิ่มขึ้น กลับมาในที่สุด
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาอยู่ที่สมุทรสงครามนะคะ แล้วเราอยู่ที่จังหวัดโครงคลานค่ะแล้ววันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่พิเศษมากเลยค่ะ เพราะว่าเรารวมตัวกันเกือบ 100 คนค่ะ แล้วเรามาปลูกป่าชายเลนกันค่ะ วันนี้เราก็ได้ปลูกต้นไม้เกือบ 3,000 ต้นเนาะของ mangrove นี่แหละ ซึ่งมันเป็นอะไรที่สำคัญมากๆค่ะสำหรับสิ่งแวดล้อมสำหรับ ecosystem โดยเฉพาะ ecosystem แถบนี้ด้วยค่ะ เพราะว่าเมืองไทยเนี่ยมีป่าชายเลนที่ลดลงไปแบบ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์เลย และส่วนใหญ่นี่มันก็มาจากการที่เป็นอุตสาหกรรมฟาร์มกุ้งเอยอะไรเอย ซึ่งมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมด้วย เพราะว่าป่าชายเลนเนี่ยมันเป็นพื้นที่สำคัญสำหรับ biodiversity หรือว่าความหลากหลายทางชีวภาพค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยการที่เรามาปลูก mangroves กันเนี่ยเราก็เหมือนมาสร้าง nursery ให้กับสัตว์หลายชนิดเลย เพราะว่าสัตว์หลายชนิดก็จะมาเริ่มต้นชีวิต ใน ecosystem แบบนี้เลยค่ะ ก็หวังว่าที่เรามาทำกันวันนี้นะคะ อาจจะมี 80%ของสิ่งที่เราปลูกอะค่ะที่จะโตขึ้นมาเป็นต้นไม้ใหญ่ ซึ่งต้นไม้เหล่านี้นะคะ ก็สามารถดูด ดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยค่ะ มันสามารถ sequester carbon หลายเท่ามากกว่าต้นปกติด้วยซ้ำมากกว่าป่าที่เป็นป่า mature ด้วยค่ะ ก็เลยมันเป็นอะไรที่มี benefit เยอะมาก ๆ เลยค่ะ ถ้าใครเนี่ยมีวันว่างหรือว่าอยากจะมาลองสัมผัสเองอะค่ะ คิดว่ามันเป็น opportunity ที่ดีเลยค่ะ ให้เรามาเข้ามาใกล้ชิดกับธรรมชาติอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เห็น สัมผัสบรรยากาศร่มรื่นแบบนี้อะค่ะ แล้วก็มาทำอะไรดีๆกับสำหรับสิ่งแวดล้อมของพวกเรา แล้วนอกจากนั้นนะคะ ถ้าใครที่อยากจะช่วยนะคะ ก็สามารถช่วยลด การรับประทานเนื้อสัตว์ของเราค่ะ จริงๆ การที่เราจะลดกินเนื้อสัตว์เนาะเป็น สิ่งเล็กที่สุดที่จะมี impact ใหญ่ที่สุดค่ะ มันจะเป็นสิ่งใหญ่ที่สุดอะค่ะที่จะ impact สภาพอากาศแปรปรวนค่ะ หรือว่าเขาเรียกว่า climate change หรือว่าสภาพอากาศรวนค่ะ so ทุกคนนะคะ อย่าลืมถ้าว่างสามารถมาที่นี่ หรือว่ามันมีที่อื่น ๆ ด้วยนะคะ แล้วก็เราสามารถเลือกสิ่งที่อยู่บนจานเราที่บ้านได้ ซึ่งสิ่งนี้ก็จะช่วยมาก ๆ เลย Thanks for tuning in.
สวัสดีค่ะ Alex ค่ะ
สวัสดีครับ
Introduce yourself to fans.
My name is Alex and I like planting trees, essentially. <laughs>
Please tell me more about your project.
So basically what it is about today is not just planting mangroves, which per se is an amazing thing because mangrove tree can sequester carbon much more efficiently than trees on land. But it's also about raising awareness to climate change and climate action, because most of the news we see every day are so bad. We're not hitting our climate targets. Everything is going bad. So what we're trying to do is to create some positive news that might motivate people to act themselves, just like we do today. And ideally, people carry the thing we do today into their daily lives by just eating a little bit less meat, or sometimes turning down the AC, making it not so cold, which is going to save so much energy. Tiny actions are what has a huge impact. And that's what we try to spark.
So can you tell me about your project name? I haven't ever like caught the name <laughs> correctly
There is no project name, but it's,
because it's like
yes, it's
your description is seem long and everyone talking about this.
true. It's going to be called Plant the Future, from Root
Oh, okay. Plant the future. Root the future?
the Future. Yeah, it's part of Root the Future.
Root the future, right? The part of the root the future.
Yes, exactly.
Okay.
Root the Future is all about plant-based food, and Plant the Future is all about planting trees coming together.
Also plant the tree. So where are you from?
I'm from Germany. <laughs>
But why you have to plant here in Thailand? Can you plant somewhere else?
Oh, because, <laughs> well, Thailand
Is it different between planting in Thailand and planting somewhere else?
is perfect for mangroves, and planting trees in Germany is very hard.
Ah,
You have to dig holes into the soil, and right now in winter it's not possible.
okay. But this is a difference between planting other trees and the mangrove.
So Thailand is perfect. Yes, mangroves are So beneficial. They sequester carbon, as I mentioned, very efficiently. They provide stability to the coast. They prevent the erosion of the coast, and they give living area to animals, both fishes and land animals. So there are loads of advantages that all come from mangrove trees.
It's amazing that just come from Germany and come to Thailand and actually trying to plant the trees to benefit all mankind here. So thank you so much. คือเรามีคุณอเล็กซ์นะมาจากประเทศเยอรมันนะคะ แล้วก็มาจัดโปรแกรมชื่อว่า The rootthefuture แล้วก็ Plant the Future ก็คือว่าเราเขาเรียกอะไรนะคะ ลงรากลึกให้แก่อนาคตโลกนะคะ ร่วมกันเนี่ยปลูกต้นไม้ วันนี้เรามาปลูกต้นไม้กันทั้งหมด How many trees do we have
3,000 today.
3,000 3,000 ต้นนะคะ ต้นโกงกางที่ป่าชายเลนนะคะ เพราะว่ามันสามารถสร้างอะไรคะ แบบดูดคาร์บอนไดออกไซด์ and create more oxygen to the world. So ขอเชิญชวน can you tell the friends that like invite to come here to do more of this program together?
Yes, it's gonna happen again. Please go follow rootthefuture for some information around plant-based food and those events if you like to join.
ค่ะ คือถ้าอยากรู้ information เพิ่มเติมเกี่ยวกับโครงการนะคะ ไปตามได้ที่ The rootthefuture แล้วก็เขาก็พูดถึงเรื่องของ plant based อาหารที่เกี่ยวกับ plant based มันมี benefit อะไรกับโลกมนุษย์เราบ้างนะคะ เป็นเรื่องเล็กๆที่เราสามารถทำได้แต่มี impact นะคะ หรือว่ามีผลกระทบช่วยโลกได้มากมายค่ะ ตามไปติดตามกันดูนะคะ แล้วก็ขอบคุณอเล็กซ์มากค่ะ and all the friends today นะคะ
ขอบคุณ มากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> Thank you.
ขอบคุณค่ะ
บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน เบอร์หนึ่งอสังหาริมทรัพย์ไทย และผู้บริหารศูนย์การค้าเซ็นทรัล 39 สาขาทั่วประเทศ สร้างปรากฏการณ์สุดยิ่งใหญ่เซ็นทรัลเวิลด์แบงคอกเคาท์ดาวน์ 2024 ณ เซ็นทรัลเวิลด์ไทม์สแควร์ออฟเอเชีย หนึ่งเดียวใจกลางกรุงเทพกับ World Entertainment Countdown อันดับหนึ่งมายาวนานกว่า 2 ทศวรรษ ด้วยวินาทีแห่งประวัติศาสตร์ ที่ผู้คนนับแสนพร้อมใจร่วมนับถอยหลัง สู่ศักราชใหม่ปี 2024 ท่ามกลางพลุอลังการ 180 องศา บนจอยักษ์ LED สุดมันกับโชว์ดีๆ จากสุดยอดศิลปิน K-POP อย่างเจ GOT7 C-POP แพทริก ณัฐวัฒน์ และ T-POP นำโดย 5 ศิลปินไทย พีพีกฤษฏ์และบิวกิ้นพุฒิพงศ์โบกี้ไลออน และนนทนนท์ อิ้งค์วรันธร เสริมทัพด้วยศิลปินท็อปชาร์ตทุกอวอร์ด กว่าครึ่งร้อยชีวิต ยิ่งใหญ่ด้วยการผนึกพันธมิตรภาครัฐ เอกชนชั้นนำ ได้แก่ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย กรุงเทพมหานคร สำนักงานตำรวจแห่งชาติ สมาคมผู้ประกอบวิสาหกิจในย่านราชประสงค์ บริษัทแอดวานซ์อินโฟเซอร์วิสจำกัดมหาชน บริษัทไทยฮอนด้าจำกัด บริษัทโคคาโคล่าประเทศไทยจำกัด บริษัทหาดทิพย์จำกัดมหาชน บริษัทบุญรอดเทรดดิ้งจำกัด บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด บริษัท General Card Services จำกัด บริษัทช้างอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด
เขาดาว 2024 นะครับ เราจัดขึ้นเป็นปีที่ 24 ติดต่อกันนะครับ ที่ลานราชประสงค์นะเซ็นทรัลเวิลด์เขาดาว ปีนี้เนี่ย เราจะมีไฮไลท์คือเรามีศิลปินมากกว่า 65 ชีวิตนะครับ เริ่มคอนเสิร์ตตั้งแต่ 5 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนครึ่งนะฮะ มีแต่ละ gen เนี่ยเข้ามานะฮะ เป็น non stop คอนเสิร์ตนะฮะ เรียกว่าเป็นเขาดาวที่เป็นไลฟ์คอนเสิร์ตที่ยาวที่สุดที่เคยทำมานะครับ รวมถึงนะฮะเรามี wristband นะครับ แล้วก็ wristband นี่จะทำ interactive ร่วมกับคนดูกับ ฝั่งเวทีนะฮะ มีพลุนะครับที่ ร้อยเรียงไปกับจอ panoramic นะครับ เป็นดิจิทัลนะฮะ ผู้ชมทางบ้านเนี่ยก็จะมีภาพ AR นะฮะพิเศษขึ้นมานะครับ ก็ปีนี้เราจัดยิ่งใหญ่นะฮะ ให้แต่ละคนเนี่ยมาที่นี่ได้ ถ้ามาไม่ได้ก็ดูถ่ายทอดสดทางช่อง 3 ตั้งแต่2ทุ่มถึงเที่ยงคืนครึ่งนะฮะ แล้วก็ศิลปินไฮไลท์วันปีนี้เนี่ยเรามีทั้งยองแจ แล้วก็แพทริกนะฮะที่เป็น Asian Rising Star นะฮะขึ้นมาจะเห็นได้ว่าเซ็นทรัลเวิลด์สนับสนุนศิลปินใหม่ๆเนี่ยที่จะขึ้นอยู่ในเวทีทุกปีนะฮะทุกปีเราจะนำศิลปินใหม่ๆขึ้นมาทุกปี แล้วก็อยากจะเรียนเชิญท่านนะครับติดตามชมได้ทางถ่ายทอดสดนะครับ แล้วก็ถ้า ว่างก็มาที่ลานหน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะฮะแต่ตอนนี้เนี่ย เริ่มจะเต็มแล้วนะครับ ก็เชิญชวนทุกท่านนะฮะ มาชม non-stop concert นะฮะหนึ่งเดียว Times Square of Asia ที่ลานหน้าเซ็นทรัลเวิลด์เซ็นทรัลเวิลด์สแควร์นี้นะครับ ในเขาดาว2024 ที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับ production เนี่ยนะฮะเราจะเป็นเวทีที่ non stop นะฮะเป็นเวทีที่ไฮดรอลิกเนี่ยครับมีเลื่อนขึ้นเลื่อนลงที่ คอนเสิร์ตจะไม่มีหยุดเลยนะครับ รวมถึงจอ panoramic นะฮะซึ่งเราเอาคอนเสิร์ตเนี่ยกับจอ panoramic ที่มีความใหญ่ที่สุดเอเชียเนี่ย combine กันนะฮะนั้นคอนเสิร์ตจะเป็น Entertainment Concert เต็มรูปแบบนะฮะที่ทุกท่านสามารถจะชมได้นะฮะแล้วก็ยืนยันถึงความเป็น Times Square Asia ว่า สถานที่นี้สามารถจุคนได้ถึง 250,000 คนนะครับ กลางเมืองกรุงเทพ ซึ่งไม่มีที่ไหนที่สามารถจุได้มากขนาดนี้นะครับ รวมถึงเรามีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ 2,400 นายดูเทศกิจเนี่ยคอยดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนที่จะมาดูเขาดาววันนี้ด้วยครับต่างจังหวัดเรามีอยู่ประมาณ10 14 ที่นะครับ ในเมืองท่องเที่ยวหลักๆ ที่เราทำเขาดาวนะฮะไม่ว่าจะเป็นที่เชียงใหม่นะครับ หาดใหญ่นะครับ พัทยานะครับ แล้วก็เมืองภูเก็ตนะเมืองท่องเที่ยวหลายๆเมืองพิษณุโลกขอนแก่นนะฮะหลาย ๆ เมืองแล้วก็ทำเขาดาวด้วยเพื่อ support ให้ประเทศไทยเนี่ย มีซอฟต์พาวเวอร์เผยแพร่ไปทั่วโลกครับ ครับเรื่องในวาระโอกาสดีถีปีใหม่ปี 2024 นะครับ ก็อยากจะอวยพรให้พี่น้องประชาชนชาวไทยเนี่ยสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็มีกำลังวังชาในการ ทำงานในปีหน้าให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆในปีใหม่ที่จะถึงนี้ครับ
วัดหัวกระบือบางขุนเทียนเป็นวัดเก่าแก่อายุกว่า 274 ปี สร้างขึ้นสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ปัจจุบันมีพระครูวิบูลย์พัฒนกิจเป็นเจ้าอาวาส มีองค์หลวงพ่อโตเป็นพระประธานในโบสถ์ เป็นที่เคารพสักการะของชาวชุมชนบางขุนเทียน และสาธุชนจากทั่วประเทศ ต่างหลั่งไหลมาบนบานในเรื่องต่างๆ เช่น โชคลาภ การงาน และสุขภาพเป็นต้น ด้านหน้าโบสถ์เป็นตลาดน้ำวัดหัวกระบือที่ชาวบ้านนำพืชผักผลไม้ อาหาร และขนมพื้นเมือง มาตั้งขายในราคาถูก เปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา วัดหัวกระบือตั้งอยู่ในซอยเทียนทะเล 19 เดินทางไปตามถนนพระราม 2 มีป้ายบอกเข้าเทียนทะเล สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ เบอร์โทร 087 500 5800
ก็ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้ รับชมรับฟังรายการ Asia Morning อยู่ในขณะนี้ นี่ก็ ใกล้จะสิ้นปีศักราช 2566 แล้ว เราท่านทั้งหลายก็ขออย่าได้ตั้งตนอยู่ด้วยความประมาทอย่าขาดสติ มีโอกาส ยังมีชีวิตยังมีลมหายใจอยู่ยังหายใจเข้าได้ออกได้ก็อย่าประมาทอย่าขาดสติ มีโอกาสสร้างบุญสร้างกุศลไว้เป็นกำไรของชีวิต แล้วบุญนี้ก็จะตามติดชีวิตเราเชื่อมปีใหม่ศักราชใหม่พ.ศ. 2567 นะถ้าหากว่าเรามัวเมาประมาทขาดสติไม่สร้างบุญสร้างกุศลไม่สร้างคุณงามความดีไม่สร้างบารมีไว้เราอาจจะล่วงลับดับจิตไปก่อนจะสิ้นปีศักราช 2516 เราจะไม่มีอะไรติดตัวไปฉะนั้นถึงว่าจะล่วงลับดับจิตไปเราก็ยังมีบุญกุศลคุณงามความดีบารมีติดตนส่งไปให้ไปเสวยสุขสมบัติในภพใหม่ภูมิใหม่ได้แต่หากว่าเมื่อเรายังมีชีวิตต่อเชื่อมปีศักราชใหม่ 2567 บุญกุศลก็จะส่งผลให้เราเชื่อมปีใหม่ศักราชใหม่ 2567 แล้วก็ ก่อนจะสิ้นปีทุกวัดวารามก็จะมีการสวดมนต์ข้ามปีสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีกันเชื่อมปีเก่าเข้าดาวปีใหม่ฉะนั้นบุญกุศลก็จะส่งผลให้เราได้รับความสุขความเจริญในปีใหม่ปีใหม่ศักราชใหม่สืบต่อไปฉะนั้นในวันนี้หลวงตาพร้อมทีมงานช่างกล้องช่างภาพที่ได้ คุยกับโยมอยู่ขณะนี้ขอกราบรัตนา คุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมและคุณพระอริยสงฆ์และด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโตบกงหลวงพ่อโตหมอยาพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานในอุโบสถวัดกระบือนี้และพระกริ่งวิบูลย์สุข ทั้งท้าวเวสสุวรรณทั้งสีเขียวเหนียวซับสีแดงแรงฤทธิ์และทวยเทพเทวา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก กล่าวขอกราบพัฒนาขอเชิญท่านเสด็จลงมา แผ่บารมีปกป้องคุ้มครองประเทศชาติพระศาสนา องค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ราชวงศ์จักรีทุกพระองค์ขอจงแผ่บารมีปกป้องคุ้มครองพระองค์พระองค์ทรงมีพระบรรณมัยแข็งแรงสมบูรณ์ทรงมีพระชนมายุอยู่ยิ่งยืนนานแล้วขอพระองค์ทรงประทับ อยู่เป็นมิ่งขวัญของเราปวงชนชาวไทยสืบต่อไปตราบเท่าชั่วกาลนานและขอญาติโยมท่านสาธุชนที่รับชมรับฟังรายการอยู่ขณะนี้และก็ตั้งตนอยู่ด้วยความไม่ประมาทไม่ขาดสติ ตั้งใจสร้างบุญสร้างกุศลตั้งใจสร้างคุณงามความดีตั้งใจสร้างบารมีตลอดกาลตลอดเวลาขอโยมทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญขอโยมจงหมดเคราะห์หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยปีใหม่ศักราชใหม่แล้วขอให้ทุกท่าน โชคดีดวงดีร่ำรวยมั่งมีเป็นเศรษฐีใจบุญช่วยค้ำจุนพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปตราบชั่วกาลนาน โดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญ ขอเจริญพร
และก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ ท่านผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube โดยพิมพ์คำว่า Asia Morning Tube หรืออีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือ Facebook Fanpage Asia Morning ค่ะ และท่านผู้ชมอย่าลืมรับชมรายการได้อีกในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้โมโม่ต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ